สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยามค่ำ ใกล้ จะพบค่ำแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในไร่นะ จะได้ยินเสียงจักจั่น ค่อนข้างเสียงดังมากเลยนะครับ บรรยากาศไม้ป่านะ ไม้ยืนต้น ในไร่นะวิบูลย์เพ็ง ซึ่ง ตามภาพนี้เลยเพื่อนๆครับ เป็นเสียงดนตรี ที่มีท่วงทำนอง อารมณ์ ความไพเราะ บรรยากาศ มันช่างลงตัวเหลือเกิน เพื่อนครับ เสียงเพราะมาก เสียงไพเราะมากๆ ไม่มีดนตรีใดที่ ไพเราะขนาดนี้แล้วครับ มีเสียงกบร้องด้วยนะเมื่อสักครู่ กับบรรยากาศ ต้นไม้ ไม้ป่า ที่มี ใบไม้ สีสันสวยงามมากๆนะครับ อันนี้คือใบอ่อนของสมอพิเภก สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะหยุดนะครับ จักจั่นเนี่ย เวลานี้เขา เตรียมที่จะ เหมือนว่าเก็บตัว แต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะเปล่งเสียงนะครับ ร้องดังเพื่อสร้างบรรยากาศก่อนพบค่ำในวันนี้ที่ไร่วิบูลย์เพ็ง เพื่อนครับ บรรยากาศตอนนี้ ช่างสวยงาม ช่างคลาสสิกมากๆนะครับ บ้านเล็กในป่าใหญ่ ไม้ปลูก ไม้ป่า ที่เราปลูก ในพื้นที่ ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานานมากๆนะครับที่นี่ ใช้เวลาร่วม 20 ปี เป็น 20 ปีแห่งความหลัง ถ้าวันเริ่มต้นนะครับ ที่นี่ไม่มี ต้นไม้ใหญ่แม้แต่ต้นเดียว แต่วันนี้ บรรยากาศ ตามที่เห็น แบบนี้เลยครับ นอกจากมีไม้ป่าไม้สวยงาม สีสันสวยงาม บรรยากาศสวยแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ที่นี่ยัง สร้างบรรยากาศ ด้วย เรียกว่าไม้ กลุ่มตระกูลบอนนะครับอโลคาเซีย และโคโลคาเซีย บอนด่าง ซันโตโซมา ไม้ที่มีใบค่อนข้างเชื่อดเฉือน เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ สวยมากๆมันสวยกว่าภาพวาดนะครับเพื่อนๆครับ จะมีภาพวาดใดสวยได้เท่านี้ครับ นี่คือภาพวาดที่ อยากให้ผู้ชมอยากให้เพื่อนๆได้ดู นี่ครับ หูช้างด่างเหลือง พร้อมกับหน่อ นี่ครับ กลุ่ม ฟิโลเดนดอน ฟิโลใบเลื่อย กล้วยแคระ ก็สร้างสีสันสร้างบรรยากาศที่นี่ได้สวยมาก นี่ครับ มอนสเตอร่า บ้านๆ ราคาไม่แพง แต่ก็สร้างความสวยงามได้สร้างบรรยากาศได้ อันนี้กลุ่ม ไม้ป่าไม้ยืนต้น ต่อไปนี้จะลงที่นี่เพิ่มเติม ให้ดอกนะครับ ให้ดอกสวยงาม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนๆ ฝากไว้ กดไลค์กดแชร์และติดตาม คลิปของเราต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ ดอกกันเกาเริ่มหอมแล้วครับ กลิ่นหอมมากๆ